สวัสดีครับชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจอยากได้รถใช้งานนะครับ Honda City นะครับ 29,000 บาทนะครับ Honda City Type-Z เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2002 นะครับ รถโดยรวมสวยครับ ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ สีสันสวยงาม 80% ครับ มีริ้วมีรอยนะครับ ใครอยู่ใกล้ราชบุรีนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารด้วยตัวเองนะครับ สนใจเน้นโทรเจรจานะครับ เน้นโทรเจรจา ภายในก็สวยภายนอกก็งามกับราคาถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ เขาแจ้งมาว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ใครสนใจเข้าใจรับสภาพกับราคานี้ได้นะครับ ค่อยว่ากันนะครับ เน้นโทรนะครับ ภายในก็สวยครับ เป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ใครถูกใจเข้าใจในรายละเอียดที่ชี้แจงนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ ถือว่าสภาพกับราคาน่าสนใจนะครับที่เปิดมา ใช้งานก็ดูแลสบายครับรุ่นนี้ แต่ว่าคงมีต้องเก็บงานแน่นอนที่สำคัญที่เขาแจ้งมาก็คือเก็บเรื่องแอร์นะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ สภาพนี้ ถ้าท่านเข้าใจนะครับ ก็ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ Honda City เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับ ชมเช็คโทรเลยครับ